ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมตอนนี้กำลังไปที่วัดกำแพง วัดหลวงปู่โต๊ะฉันโทนะครับ ไปงานครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่โต๊ะฉันโท ไปวันนี้ไปโดยมอเตอร์ไซค์นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย ใส่ชุดนี้ไปเลยนะครับ เป็นเป็นคืนที่สองนะครับ เป็นวันที่สองแล้ว คืนคืนแรกวันแรกผมไม่ได้ไป เพราะว่าฝนลงเม็ดอ่อนๆมานะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่วัดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ดูด้วย ไปครับ
แต่ชาติมาก่อน
ถึงแล้วนะครับวัดกำแพง
ไม่ใช่ในชาตินี้นะส่วนบุญที่เราทำในชาตินี้บางทีอาจจะมาล่าช้ามาไม่ทัน
เดี๋ยวรถจอดไว้ตรงนี้นะ งานเขาก็จะมีรอบๆเลยนะครับ
นะลอง
แต่ตอนนี้
จะ
ไม่รู้ว่าบางร้านก็ยังไม่เปิด
ตั้งจิตให้แน่วแน่เลย
แสดงว่าผมมาไวเกินไปนะเนี่ย
อยากขออะไรก็แล้วแต่กระแสจิตของเรานี่แหละ นะ
เดี๋ยวเราขึ้นไป
เราเจตนา
ไหว้ขอพรหลวงปู่โต๊ะฉันโทกันนะครับ
ต้องการให้เกิดขึ้นอย่างเป็น
ที่ ตึก
เช่นไร
อ่าปาการกิติคุณนะครับ
ก็จะได้คำอธิษฐานที่เราอธิษฐานไปเช่นนั้น
จะตามผมมานะครับ
อาหารการกินเนาะโอ้โหวันนี้นะ มีอาหารจากโรงทาน มากมายก่ายกองเลยอนุโมทนาแต่ไม่มีอะไรเหลือเลยนะเพราะว่าสาธุชนใจบุญก็มาร่วมบุญร่วมกุศล ในวันสำคัญของ พี่น้องทุกคนแดดลมลมตก เอออาหารจากร้านค้าต่างๆของกินของใช้ มากมายก่ายกองที่วัดกำแพงนก กลิ่นหอมยวนยั่วนะทั่วไปหมดเลยทุกร้านเลยจ้ะ ขอเอาใจช่วยบุญใหญ่พาครอบครัวมาทั้งครอบครัวเลยมาร่วมกันถวายสังฆทานเนาะเออเป็นการอุทิศนะบุญมันเป็นมรดกตกทอดเขาบอกต่อยอดถึงลูกถึงหลานถึงคนทางบ้านถึงผู้วายชน จะได้ทุกคน เกิดมาเนี่ยนะไม่เคยถูกหวยจริงๆแต่เล่นทุกงวดเลย
เดี๋ยวขึ้น
นะงวดตอนหลังๆไปรู้แล้ว
ขึ้นไปไหว้หลวงปู่โต๊ะฉันโทนะครับ ไปทำบุญมาแล้วนะครับ
ว่าเราจะมีโชคทางนี้ ผมก็เลยสั่งเมียไว้ที่ใจ ได้พาเราไปทุกที่เขาบอกทรัพย์อื่นที่เรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษา ตัวของมันรักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจเอาที่อธิษฐานนั่นมามีที่นั่นมามีเตรียมปัจจัยไปสองวัดแล้วนะพี่นะเออเตรียมไปแล้วที่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันที่หลวงปู่หลวงปู่ท่านจำวัดแบบสนิทรอให้ลูกหลานขอพรเนาะเออขอพรอยู่ โอ้ไป ถ้ามาบุญใหญ่จ้ะถ้ามาเนี่ยบุญใหญ่โอ้ทำไมอย่างนี้มันเป็นผ้าป่าสามัคคีเนาะเนี่ยในคนเนี่ยแน่ร้อยคำร้อยพันคนพันอธิษฐานเนาะรวมกล่าวขานวาจามันเป็นบุญใหญ่มันเป็นบุญสูงส่งอ่ะหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนากับคุณพี่ใจบุญใจกุศลเนาะโอ้เอามาแล้ว พวงจากไร่ใหม่จากสวน เรียนเชิญให้ท่านทำบุญกันนะก็ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลูกเข้าสี่สิบสี่ปีแล้วภายในจาก ศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหา นะครับแต่ พุทธ คุณูปการของหลวงพ่อนั้นก็เป็นรูปหล่อนะเป็นรูปปั้นเนาะ
สวัสดีครับ
เนี่ยเขาว่าเสียงจากกองอำนวยการเพราะหลายใจ ประกาศไปในงานการกุศล เรียนเชิญศรัทธาสาธุชน สร้างลูกนิมิตปิดทอง ดอกไม้ธูปเทียนทองจะพยายามเตรียมทองกันละหนอ เนาะ ทองแม่ค้าขายทองเขาโทรหามองลงไปหน้าทางด้านทางแคบน้อย หนูมานั่งขายทองก็รอคอย ต่างกันร้อนกันเผลอหาสาธุชน ว่าเมื่อไหร่เล่าหนา จะสร้างศรัทธา
รอสรีระสังขารของหลวงปู่โตฉันโทนะครับ
หนูได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนทองไว้ให้ได้ทุกคน สร้างกุศลแม่ค้าขายทอง ผู้มีน้ำใจ ไมตรี ในเราบริการ เราบริการไม่ได้อย่างนี้เดียว จ้ะ นะ สนใจใกล้ไปแต่ทุกคนมีอะไรมาไหมแม่ อะไร โอ้ เอาของรางวัลให้หน่อยนะ อนุโมทนาสาธุนะเออนะล้วงไหเนาะเออ เนี่ย
ร้อนมาก ข้างบน
สองบาททำบุญได้ลุ้นรางวัลนะเห็นไหมอาจารย์
สุประบาลกิติคุณ
มาวัดกำแพ แล้วเงินสองบาทไม่อาจจะทำอะไรได้นอกวัดเนาะ แต่มีคุณค่า
ข้างล่างก็จะเป็นร้านค้านะครับ
นะศรัทธาทางใจเหลือเกิน
ร้านค้าที่มาตั้ง
สองบาทเนี่ยท่านสามารถ ร่วมบุญและลุ้นรางวัลเนาะ
สุดยอดมาก
ร่วมบุญและลุ้นรางวัล ตู้เย็นคืนนี้ออกแน่ ตู้เย็นเออ ตู้เย็นคืนนี้ออกแน่ๆเลยเตรียมไว้เถอะ หมูไก่ผักปลาเรียนเชิญเจริญศรัทธาแม่จ๋า
ก็หลังจากไป
นะศรัทธาของแม่
ทำบุญวัดใหญ่ๆนะครับ
แม่มาทอดพระป่ากันดีกว่าแม่จ๋า
ก็มาวัด
พระป่าต้นกล้วยเนี่ยเป็นพระป่าของหลวงพ่อนะของหลวงปู่นะ
วัดกำแพงบ้างนะครับเพราะว่าเป็น เป็นวัดที่ผม มีบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ
อันนั้นเราเรียกว่าก้านมาลีเสียบปัจจัยไปสวรรค์แม่
แล้วก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังก็คือหลวงปู่โตฉันโท
ก้านมาลีพอเสียบปัจจัยแม่อธิษฐานปั๊บไปสวรรค์เลย
ก็ก็ถือว่าเป็นวัด เป็นวัดที่มาทำบุญบ่อยนะครับ
เออ ก้านมาลีเสียบเสียบปัจจัยไปสวรรค์เลย
เป็นวัดไม่ใหญ่มาก แต่ก็คุ้มค่านะครับ
เนาะ
ที่ได้ ได้มาทำบุญ
เห็นไหม
ได้มา
เด็กไทยใจบุญ
มาเที่ยวนะครับ
เด็กไทยใจบุญ
งานประจำปีแล้วก็งานครบรอบ
ตัวเล็กตัวน้อยกี่ขวบเนี่ย
วันมรณภาพของหลวงปู่โตฉันโทนะครับ
แปดขวบเหลือสิบขวบกี่ขวบเนาะ หกขวบเอง
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ
เด็กไทยโอ้โหหน้ามาหล่อเหลาเอาการเลย
ร้อนมากครับ
โตไปสงสัยจะเป็นนายร้อยตำรวจแหละเออเห็นไหมเก่งด้วย หกขวบทำไมเก่งจังเลย
เป็นหอระฆังนะครับ
ดีละเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ เอออะไรอ่ะ ช้า เด็กรุ่นปู่ย่าตายายเป็นเด็กช้ามากเลยเนาะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ
โอ้ ศักยภาพ
รอบๆงานนะครับ
เนาะ เออ
เผื่อ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ปีหน้ามีโอกาสได้มา
ช้าไปหมดเด็กรุ่นใหม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้อง
ที่วัดกำแพงประมาณช่วงเดือนนี้เนี่ย
ศึกษา
กรกฎาคมนะครับ
วิชาความรู้
ของทุกปี
ดูอาหารดีๆ
ปีนี้ก็วันที่
พอมีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เป็นเด็กที่มีสติปัญญาแต่ไม่ฉลาดนะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สองวันนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
ก็เกิดจากบุญนะเกิดจากบุญ
เดี๋ยวผมพาเดินเดินเที่ยวแล้วกัน
ใครที่มีลูกได้สร้างบุญร่วมลุ้นรางวัลนะสองบาทได้สร้างบุญร่วมลุ้นรางวัลกัน สองบาท โอ้คืนนี้นะ ฝนไม่ตกฝนไม่ตกหรอกพี่เชื่อผมไหม ผมว่าฝนไม่ตกเพราะผมติดประกาศไว้แล้ว ว่าห้ามฝนตกที่วัดกำแพงจนกว่าจะตีหนึ่งของวันนี้นะ
บรรยากาศในงานนะครับ
ฝนไม่ตกนะ โอ้ นะเทวดาท่าน
คนก็ทยอยมาเที่ยวมาทำบุญขอพร
สั่งแล้วฝนไม่ตกแน่เลย
หลวงปู่โตฉันโทนะครับ
แล้วผมก็ขอบุญขอบารมีนะขอบารมีของหลวงปู่โต๊ะ ฉันโท ว่ายังไงยังไงหลวงปู่รักษา
ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ เป็นวาวกังวาน เป็นลิเก ปีนี้ลานกว้างหน่อย เขาเทปูนตรงนี้แล้ว มีของกินเยอะมาก ก๋วยจั๊บ วาว กังวาน พระเอกติดดาวนะครับ หล่อป่ะนะนู่นไง มาแทบจะทุกปีละ น้องลูกหยี ตรงนี้ก็ปลาลูกดอกนะครับ เนี่ย มีหมึกย่างวรเชษฐ์ด้วยนะ แต่ยังไม่ตั้งร้านเลยมั้งเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นหน้าวัดนะครับ ไก่ย่างสูตรสมุนไพรก็มาเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าวัดนะครับ หน้าวัดเขาก็จะมีร้านค้า ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนั่นแหละ หน้าวัดกำแพงก็ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา สุจิปุริ นี่นะครับเป็นบริเวณหน้าวัด ฝั่งที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา พระครูประการกิติคุณหลวงปู่โต๊ะฉันโท ใครที่ร่วมบุญกับวัดก็เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับกำแพง ร่วมบุญตอนสร้างกำแพงอะ สร้างพศสองห้าหกเจ็ด จะเห็นด้านบนนะครับ ก็สวยแล้วนะวัดในชนบท ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สวยมาก สีทอง เหลืองอร่ามเลย วันนี้ก็พามาเที่ยว วัดกำแพงนะครับ นอกจากจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นการเดินป่าไปพิชิต ดอยต่างๆแล้วนะครับ เขาต่างๆแล้ว ก็วันนี้มีพามาเที่ยวงาน ประจำปีของวัดกำแพง วันครบรอบ วันมรณภาพของหลวงปู่โต๊ะฉันโทนะครับ ปีที่แล้วผมก็เอาไปลงนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าวัด หน้าวัดที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ วัดกำแพงก็ อ่ามีมีวัน ครบรอบวันมรณภาพของเกจิอาจารย์ด้วยนะครับ ก็คือหลวงปู่โต๊ะ ฉันโท จะมีทุกปีนะครับ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณเนี้ย ปีนี้ผมก็มามาเที่ยวมาทำบุญมาหาซื้อของกินที่ ภายในวัดนะครับ ที่เขาจัดงาน แต่ไม่ได้ไม่ได้ร่วมร่วมกิจกรรมจนมืดหรอก เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจติดตามก็ติดตามได้นะครับ ที่เนี่ย ที่ อ่า J-Stream Official นะครับลำธารแห่งป่าใหญ่ก็ได้นะครับ ติดตามคลิปวิดีโอที่วัดกำแพงนะครับ วันครบรอบวัน มรณภาพของหลวงปู่โต๊ะ ฉันโท แต่ถ้าเกิดสนใจเกี่ยวกับเรื่อง อ่าการเดินป่าการไปพิชิต ดอยต่างๆ ก็เดี๋ยวผมจะไป ไปอีกอีกนะครับ ก็คือที่ดอยจงที่จังหวัดลำปาง แต่คลิปวิดีโอล่าสุดที่ผมเอาไปลงก็คือ อ่า การเดินป่าพิชิตเขาหลวงสุโขทัยนะครับ สนุกเหมือนกันนะครับ ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ที่เขาหลวงสุโขทัยนะครับ ผมเอาคลิปวิดีโอไปลงแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็น่าจะเป็นดอยจง ถ้าเกิดเป็นการเดินป่านะครับ แต่ตอนเนี้ย คลิปวิดีโอเนี้ยก็คือเป็นการมาที่วัดกำแพง ก็น่าสนใจนะครับ เป็นวัดในชนบทนะครับ ไม่เหมือนวัดในกรุงเทพมหานคร นี่นะครับ แต่วัดก็เป็นที่พึ่งนะครับ ที่พึ่งพิงพึ่งพาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนทั่วๆไปนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ มีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเรา อยู่เหมือนกัน ทุกข์ร้อนไม่สบายใจยังไงก็มาที่วัด ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรก็จะมาที่จัดที่วัดนะครับ คนในชุมชนหรือว่าคนละแวกวัดก็จะมาร่วมกันแบบเนี้ย ผมว่าก็มีความสำคัญ แล้วมีความน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะให้ดูแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณที่ติดกับวัดกำแพงนะครับ นี่นะครับ เป็นบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อน เมื่อก่อนไม่มีเขื่อนหรอกครับ น้ำพอน้ำมาก็จะเอา ถุงปุ๋ยอะใส่เขาเรียกอะไรก็ ใส่ทรายอะแล้วก็มาวางกั้น น้ำมันก็จะล้น เดี๋ยวนี้มีเขื่อนป้องกัน ก็ดีไปนะครับ น้ำท่วมยาก แต่ก็คงถ้าเกิดมันล้นมา เลยนี่มาจริงๆคงจะต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าน้ำที่มาจากตรงนี้ก็คือมาจากเขื่อน เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท สุดยอดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นในวัด ดูอาหารการกินแล้วกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายในงาน เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกหิวแล้วนะครับ เพราะว่า ผมว่าจะไปอ่า ซื้อพวก หมูพวกเนื้อย่างครับ กิน เดี๋ยวตามกันมาแล้วกันนะครับ
หลวงพ่อดังเขาให้สองห้าแปดเนาะ แต่หลวงพ่อท่านบอกอย่าประมาทนะโยมนะ สองก็ให้กันหนึ่งกับกันสามเอาไว้
อืม
ส่วนห้าก็ให้กันสี่กับกันหก ส่วนแปดให้กันศูนย์กันเก้าเอาไว้สรุปและสิบตัวแหละ เออเห็นไหมนะเอออ่ะอ่ะเสี่ยงโชคกันเสี่ยงโชคเอออ่ะนี่เด็กไทยใจบุญช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนา มาจากอุดรธานี
เจอเนื้อแล้วนะครับ
โอ้
เดี๋ยวซื้อเนื้อ
นี่
เนื้อหรือหมูเนื้อ
เออ ผมยัง นะโฆษกคนนี้ยังมีนโยบายอยู่นะถ้าเด็กคนไหนมาวัดกำแพงแล้วร้องไห้มารับรางวัลเนาะ เออพามารับรางวัลเลย
ซื้อเนื้อครับ <laughs> เอา พอมีหมู
เออเอา นี่ละ เราทำบุญกันแบบพี่แบบน้องจริงๆเลยแม่ค้าพ่อค้าขายทองกรรมการวัดเนี่ย เหมือนเป็นญาติสนิทกันเลยนะผมเองขนาดเพิ่งมานะ ส่งสตังค์ให้เขาจ้ะ
ได้มาแล้วนะครับ เนื้อกับหมู
ว่าส่งสตังค์ให้ลูกหลานแล้วบอกว่าแม่ให้หนูทำบุญ เงินนั้นจะได้เป็นของเขาเขาจะได้สร้างบุญด้วยตัวเขาเองเขาจะได้สร้างบุญด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าเรามาแล้วเราทำบุญเพียงคนเดียวนะเด็กคนนั้นลูกเรามาร่วมบุญเฉยๆไม่ได้มาทำ พอเราพูดแบบนี้เงินนั้นจะเป็นของเด็กเขาทันทีเลยเขาจะได้สร้างบุญเองเด็กต้องสร้างบุญมากๆเลย
ถุง อ๋อเอาถุงหนึ่งครับ ชิบครับ
เด็กต้องสร้างบุญมากๆเนาะอย่าเข้าใจผิดว่าโอ้ยฉันเป็นเด็กลูกฉันเป็นเด็กเนาะยังไม่ต้องรีบทำเรามันยังอยู่อีกนานไม่ได้เด็กต้องทำไว้มากๆเลย
ได้มาสองอย่างแล้วนะครับ
ทำบุญตอนเด็กๆเนี่ยบุญจะได้อยู่กับเรานานๆเนาะ
ยี่สิบบาทเมื่อกี้นะ
เออบุญจะได้อยู่กับเรานานๆเราทำบุญตอนแก่เฒ่าเก้าสิบบุญอยู่กับเราแล้วเที่ยวแหละบุญตายไปแล้วเนาะเออเพราะฉะนั้นนี่แหละบุญทำกันไว้เสีย
เดี๋ยวทำบุญให้กับลิเกก่อน
นะเออทำบุญกันตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆ
ครับ <laughs>
บุญจะได้อยู่กับเรายืนยาว จะได้อยู่กับเรายืนยาวเนาะ เอออ่ะอ่ะ ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายให้พาลูกหลานมาส่งปัจจัยให้หลานทำบุญเลยส่งปัจจัยให้หลานทำบุญเลยบอกคุณย่า
หอยทอด
ให้หนูทำบุญนะจะเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าก็ได้เอออ่ะลูกทำบุญเองเอาเอาให้เด็กเล็กลูกเอาให้เด็กเล็กนะเออ โอ้โห เด็กไทยใจบุญเนาะ
มีลูกชิ้นด้วย
เอาใครจะทำบุญผ้าป่าผ้าป่านี่ลืมไม่ได้เลยผ้าป่าเป็นบุญสูงส่งเสริมความมั่นคงให้ครอบครัวและก็ตัวเรามาหลวงพ่อเจ้าขาเด็กไทยใจบุญมาเออร่วมทำพระพุทธศาสนา จะรับปฏิสังขรณ์วัดกำแพงแห่งนี้เนาะเออเอา
ก็ได้ประมาณนี้ครับเพราะว่ารีบมา
ใครมาก่อนทำก่อนเนาะ ดอกไม้ของเรา
ได้ของมากินด้วย
สดจากไร่ ใหม่จากสวนชวนให้ท่านทำบุญเนาะ
ใครมากลางคืนจะมาเต้นก็ได้ครับมีสตริงด้วย
เอออ่ะอธิษฐานปัจจัยใส่ลงตู้ลูกนะ
วงแมงมุม
แหมเด็กไทยใจบุญเพราะว่าวัดกำแพงตอนนี้
สุขโตไปดี
มีวัยรุ่นสนับสนุนบูชากันยกใหญ่ เนาะอยากจะนิดก็ได้ใจ
ขนมบ้านๆนะครับแต่ก็ อยากกิน <laughs> ราคาไม่แพง แมงมุม เต้นได้นะครับข้างหลัง ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ประเทศไทยแลนด์ของเรานะครับ ที่ยังมีวัดนะครับที่เป็นที่พึ่งแก่ คนทั้งหลายนะครับแก่พุทธศาสนิกชนนะครับ
เป็นที่สักการะบูชา
ใครรู้สึกไม่สบายใจก็จะมาวัดนะครับ
อ้าวขอบคุณจ้า
แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมทำกันนะครับของคนใน
คุณย่าคุณตาคุณยาย
ละแวกวัดชุมชนหรือว่าจะเป็นคนอื่นๆก็ตามที่ศรัทธา
นำหลานมา เออนำหลานมาร่วมบุญเนาะ
หลวงปู่นะครับโต๊ะฉันโทก็จะมาร่วมกัน
เออเด็กไทยใจบุญ ช่วยกันครับจุนพระพุทธศาสนา
หรือจะเป็นกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็สามารถมาร่วมกับวัดได้
ร่วมบุญเนาะเอออ้าว
ก็ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเรานะครับยังมีสถานที่
อธิษฐานปัจจัยเลยจ้า อันนี้เป็นบุญใหญ่แม่เป็นบุญใหญ่
ที่เรียกว่าวัดนะครับ
เป็นบุญใหญ่ เออพระป่าเป็นบุญสูงส่งเนาะ
คอยให้ความอบอุ่นและให้ความ ร่มเย็นนะครับแก่ตัว
พระป่าเป็นบุญสูงส่งก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ตัวของผมแล้วก็แก่ทุกๆทุกคนนะครับ
นะ ก่อนจะไปใกล้จะกลับเนาะ
วันนี้ผมเอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะจบคลิปวิดีโอแล้วนะครับ
ทำบุญกันไว้ ฝากบุญกันไว้แม่
ก็ฝาก
อ่ะ เราเรียกว่าก้านมาลีเสียบปัจจัยไปสวรรค์แม่จ๋า
งานครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่โต๊ะฉันโทนะครับไว้ด้วยนะครับ
เราเรียกว่าก้านมาลีเสียบปัจ อย่าเพิ่งไป
วันนี้ผมก็เอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับ
ลงมาทางด้านหน้า มองมาข้างหน้าจะเห็นคุณแม่คุณเอ๋ย
แล้วเจอกันในคลิปวิดีโออื่นๆต่อไปแล้วกันนะครับ
มองเกิดกันหรือยังเนาะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ก่อนจะไปใกล้จะกลับเอาเศษสตางค์เก่าๆ